สวัสดีจ้า สบายดีมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาเบิ่งแซมมี่กับอแมนดาแกะของขวัญวันเกิดยามมื้อเช้าเนาะจ้า
Oh my god. I have it's black.
Oh, oh.
Whoa. Oh my god.
Oh wow, what is it?
It's so amazing.
Oh, where do you go?
Oh, goodness. Oh, my goodness.
พ่อนางก็สิวางของขวัญไว้บนโต๊ะกินข้าวเนาะจ้าตั้งแต่ยามกลางคืนเนาะจ้าพอยามมื้อเช้ามาพวกนางก็จั่งสิเห็นเนาะย่างออกมาเนาะ พ่อนางก็สิประกอบซอยเนาะ เดี๋ยวแซมมี่ก็สิยกมาให้อแมนดาอีกอันหนึ่งเนาะจ้าคันซื้อหยังก็ต้องซื้อนำกันจ้า
Amanda, I love you a lot, you know that? This is for you now. No, I didn't buy it. Mommy and Papa bought it. Yeah, I still got it. You help me, Samantha. I know it's a scoot, scoot, right? It's a scoot, scoot. Color, color. It's, it's a scoot. It's blue, it's blue. It's blue.
Can you pass me?
Whoa.
Tension.
Yeah. Santa gets to pick her own color. So which color do you want?
Wow, look at that.
Oh,
Wow.
I want the blue one. Oh my god, that looks.
Show here, Papa. Yeah.
Now, what I can tell you girls is that they have other colors too, like gold and red.
Oh my god.
And if you want a different color, you can leave it in the box, put it back in the box, and you can go get a different color. But these are the nicest colors I thought they had.
Yeah, they, I, I really want blue. Scoot is my scoot.
What do you think, Sam?
อันนี้เขาก็ได้เค้กมาแล้วเนาะจ้ะเพิ่งไปเอาเค้กมาเนาะ มีโดนัทด้วย ไปเอาโดนัทมาอยู่ในห้างเนาะจ้ะเขากำลังเฮ็ดเดี่ยวใหม่ๆจ้ะ กับเค้กเนาะ
บาดที่นี่เนาะจ้าพอตกสี่โมงแลงเนาะจ้าพวกเราก็พากันไปเล่น park เนาะขนของไปเนาะเครื่องดื่มเครื่องหยังเนาะแล้วก็พากันไปขี่เรือเนาะจ้า พากันนั่งรอบๆแถวป่าชายเลนนี่ล่ะจ้าแถวหน้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะจ้า พากันขึ้นเรือเนาะขึ้นเรือกันเบิดเนาะผู้ใดมาบ่ทันก็บ่ได้ขึ้นเนาะจ้า เพราะว่าเราบอกเวลาไว้แล้วเด้ว่าเราสิขึ้นเรือเนาะจ้า แล้วก็พากันนั่งไปเรื่อยๆเนาะจ้าครึ่งชั่วโมงจ้า ประมาณสองพันห้าจ้ะ สองพันห้าร้อยจ้ะ สองร้อยห้าสิบแฮมเนาะ เฮาก็สินั่งผ่านหน้าบ้านเฮาเนาะจ้ะ ขนของขึ้นมากินอยู่ในเรือเนาะจ้ะเนาะ พวกเครื่องดื่มพวกขนมเนาะจ้ะ ให้เด็กน้อยกินไปแล้วก็นั่งเล่นไปเนาะ ชมวิวชมหยังไปเนาะจ้ะ เด็กน้อยก็ม่วนหลาย อากาศกำลังดีเนาะจ้ะ ขึ้นเรือสี่โมงแลงเนาะ ลมเย็นดีเลยจ้ะ เขาก็สิพาเราขี่เลาะไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ จนเบิดอันเวลาพู้นน่ะเนาะจ้ะ ครึ่งชั่วโมงเนาะ ไปขี่เลาะไปตามป่าชายเลนน่ะจ้ะ เด็กน้อยก็กินขนมไปเนาะจ้ะ กินน้ำไปเนาะ แซมมี่ก็ม่วนหลายเนาะจ้ะ เว้าตลอดยิ้มตลอดเลยเนาะ นางมักเด้แบบนี้
โอ้ยน้ำขึ้นพอดีเนาะ มันงามเลยเนาะ
พวกนางก็สิชี้ใส่เรือคายักเนาะ เขาเจ้าก็มาจอดไว้ในป่านี่เนาะ เขาเจ้าย่างเข้าไปในป่าชายเลนเนาะจ้ะ เขาเจ้าก็พายเล่นคือกันจ้ะ พายเลาะเข้าไปทางในก็ได้เลยจ้ะ บัดทีนี้เนาะ พวกกัปตันเขาก็สิให้แซมมี่ขับเรือเนาะ เพราะว่าผู้ใดเขาบอกว่าไผเป็นเจ้าของวันเกิดเนาะ เขาก็สิมาให้ขับเรือเป็นกัปตันเนาะจ้ะ เขาก็สิจับกับนางเนาะ ให้นางขับเนาะ เขาก็สิสอนนำเนาะจ้ะ เขาก็สิบอกให้นางหมุนไปทางนั้น แล้วก็หมุนไปทางนี้เนาะจ้ะ ป้ายงก็ย้านเนาะจ้ะ เห็นเด็กน้อยขับเรือเนาะ ป้ายงก็สั่นล่ะเนาะจ้ะ เป็นตาอยากหัว กัปตันเขาก็จับนำอยู่ เขาก็บ่ได้ปล่อยให้เด็กน้อยเล่น เขาก็คอยจับ เขาก็คอยเบิ่งเนาะจ้ะ โอ้ย เขาแล่นช้าๆเนาะจ้ะ บ่แม่นสิได้แล่นไวเนาะ ก็ให้เด็กน้อยเล่นสนุกสนานม่วนซื่นซื่อๆเนาะจ้ะ บาดที่นี่เนาะ แซมมี่ก็ถือกัปตันแกล้งเนาะจ้ะ หยอกเพิ่นเนาะ เฮ็ดแบบแต่อยู่ในเรือเนาะจ้ะ นางก็ตกใจเนาะ นางก็หมุนซ้ายหมุนขวาเนาะ หมุนพวงมาลัยเนาะ ส่วนป้ายงก็ย้านแรง <laughs> นั่งบ่ติงอยู่ เป็นตาอยากหัว พอมาฮอดแถวนี้เนาะพี่น้องเขาก็สิพาวนเรือกลับเนาะจ้ะ เพราะว่ามันก็สิประมาณสิบห้านาทีแล้วมั้งนี่ เขาก็สิเริ่มวนเรือกลับแล้วเนาะจ้ะ น้ำแถวนี้ก็เลิกแห้งเด้พี่น้อง เลิกเลิกเขาว่า เพราะว่ามันแนมลงไปมันบ่เห็นพื้นเลยจ้ะ มันสีฟ้าเลยเนาะ คันแถวหน้าบ้านเราน่ะมันสิตื้นเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดเป็นคลองเข้ามาเนาะ มันสิแนมเห็นเบิดจ้ะ อันนี้เราก็เริ่มหันหัวเรือกลับแล้วเนาะจ้ะ กลับทางเก่าเนาะจ้ะ เขาก็สิเปิดเพลงเนาะ ตอนขึ้นเรือใหม่ๆเขาก็สิเปิดเพลงไทยเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาถามว่าเราเป็นคนไทยคนหยังบ่เขาก็เปิดเพลงไทยให้ฟังเนาะจ้ะ ขากลับเขาก็เปิดเพลงฝรั่งให้ฟัง เห็นนางหันซ้ายหันขวาเนาะ แม่ก็เลยบอกว่ายืนยืนแม่สิถ่ายรูปให้เนาะ คู่กันกับเอื้อยเนาะ <laughs> พอใกล้สิฮอดฝั่งเนาะจ้ะ เราก็ถ่ายรูปกับพี่ส้มเนาะจ้ะ กับน้องมานีน่าเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิฮอดหม้องจอดเรือแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้เราก็ขี่ผ่านพวกเขาเจ้าพายคายักเนาะ เด็กน้อยก็โบกมือใส่เนาะ เขาเจ้าก็โบกมือใส่เนาะ พวกนี้น่าสิเป็นพวก local เนาะจ้ะ คนพื้นที่เนาะ เขาเจ้าก็ม่วนนำคือกัน พอเราขึ้นจากเรือแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิพากันไปกินพิซซ่าเนาะ
เอากี่อันก็ได้ นั่งตรงนี้แหละ นั่งเฝ้านี่แหละ เออ หนูนั่งเฝ้าเลย
I'm not joking.
หนูนั่งเฝ้าเลย
Wait, are you I from Civic. Are you? Oh, you're right.
อืม
Why are you opening it on the chair?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sammy. Happy birthday to you. Okay, Samantha, go. Okay.
หลังจากที่เรากลับมาจาก park แล้วเนาะจ้ะ เราก็มารวมของขวัญใส่บนโต๊ะเนาะจ้ะ พอถ่ายรูปส่งขอบคุณ